Is my own life Channel ครับวันนี้มีข่าวสารนะฮะมาจาก YouTube นะฮะที่เขาส่งมาให้เรา ที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ผมไปเจอในหน้าแดชบอร์ดนะฮะยังไม่ได้เข้าไปดูในเมลเหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะฮะ ผมเปิดหน้าต่างใหม่ไว้แล้วนะครับผมเปิดหน้าต่างใหม่ไว้แล้ว เป็นข้อมูลตรงนี้นะครับ เขาทักทายมา Is my own life คนเมืองอุตรดิตถ์ เราจะเปิดตัว Handle เร็วๆนี้และจะแจ้งให้ทราบเมื่อคุณเลือก Handle ของตัวเองได้ ไปดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะ เขาบอกว่า Handle YouTube คืออะไร Handle YouTube เป็นวิธีใหม่ ที่ทำให้ผู้คนค้นหาและเชื่อมต่อกับคุณได้ เนื่องจาก Handle ของ Creator แต่ละคนจะไม่ซ้ำกัน และไม่เหมือนกับชื่อช่อง คุณจึงสร้างตัวตนที่เป็นเอกลักษณ์บน YouTube ได้ง่ายขึ้น Handle และ URL ของช่อง Handle ใหม่ของคุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ URL ของช่อง ในกรณีส่วนใหญ่ URL ที่กำหนดเองจะกลายเป็น Handle คุณสามารถใช้ Handle เพื่อนำผู้คนไปยังช่องของคุณ เมื่อพวกเขาไม่ได้ใช้งาน YouTube ตัวอย่างเช่น หาก Handle ของคุณคือ @user123 URL ของช่องของคุณจะเป็น https youtube.com @user123 ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกับ URL ช่องนั่นแหละเนาะนะครับ แล้วเขาก็จะบอก เราว่า URL เดิมของช่องจะยังคงใช้งานได้ สิ่งที่คุณทำได้ด้วย Handle สร้างความโดดเด่นในช็อต สร้างตัวตนของคุณในแบบที่ไม่เหมือนใคร ผู้คนสามารถแท็กคุณในวิดีโอได้ ให้คนอื่นค้นหาคุณบน YouTube สานสัมพันธ์กับผู้อื่นในชุมชน YouTube คำถาม ที่พบบ่อย แฮนเดิลของฉันจะปรากฏอยู่ที่ไหน เราจะทยอยเปิดตัวแฮนเดิลในทุกช่องตลอดช่วง 2 สัปดาห์ข้างหน้า เมื่อเปิดตัวแก่ผู้ใช้ทุกคนแล้ว แฮนเดิลคุณจะเริ่มปรากฏในบางตำแหน่งภายใน YouTube ซึ่งได้แก่ แท็บช็อต ผลการค้นหาความคิดเห็นและการพูดถึง ในบางตำแหน่งเราจะเริ่มแสดงแฮนเดิลข้างชื่อช่อง เช่นหน้าช่องของคุณ ในอนาคตคุณอาจจะเห็นแฮนเดิลปรากฏอยู่ในตำแหน่งอื่นๆของ YouTube มากขึ้น ฉันจะทราบได้อย่างไรว่าจะเลือกแฮนเดิลได้เมื่อใด คุณจะได้รับการแจ้งเตือนใน YouTube Studio เมื่อคุณเลือกแฮนเดิลแล้ว เรากำลังทยอยเปิดตัวแฮนเดิลในทุกช่องของสัปดาห์ข้างหน้าสำหรับช่องส่วนใหญ่ หากคุณมี URL ที่กำหนดเองของช่อง YouTube อยู่แล้ว URL ดังกล่าวจะกลายเป็นแฮนเดิลของคุณโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะมี URL ที่กำหนดเองหรือไม่ คุณก็เปลี่ยนหรือเลือกแฮนเดิลได้เมื่อได้รับการแจ้งเตือน เหตุใดฉันจึงเลือกแฮนเดิลที่ต้องการไม่ได้ แฮนเดิลอาจไม่พร้อมใช้งานเนื่องจากหลายสาเหตุในกรณีส่วนใหญ่อาจเป็นเพราะช่องอื่นได้เลือกแฮนเดิลนั้นไปแล้ว หรือแฮนเดิลนั้นอาจไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือการเลือกแฮนเดิลของเรา คุณจะเลือกจากแฮนเดิลที่ YouTube สร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ หรือเลือกจากแฮนเดิลอื่นที่พร้อมใช้งานก็ได้ หากต้องการความช่วยเหลือ โปรดติดต่อทีมของ YouTube คลิกที่นี่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับ อีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ YouTube ได้ผลิตฟีเจอร์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ Handle ก็เป็นอย่างไรนะครับ ไปคอยติดตามข่าวสารกันต่อไปได้นะครับ เขาจะแจ้งให้เราทราบอยู่แล้วเนาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ Is my own life สวัสดีครับ